หวัดดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ งัวหลายที่เก่าครับตลาดสมเด็จนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ เท่าใดนี่ เท่าใด เกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์เท่าใดนี่ ตัวนี้อันจังใดนี่ เอาบ่
32ค่ะ
ของเจ้าบ่
แม่ลูก32
เอาของคุณหมอนี่นะเอาบ่แม่นของเจ้านะโอ้บ่แม่นของอันนี้นะ เห็นผูกไว้แต่เก่าว่าแม่นเนาะ เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวที่สอง
เพิ่นเป็นแองกัสบ่
แห่งกัดค่ะ
แบงกัส
ลูกเพิ่นเล่
แม่ปอนี่ผ่านหน้ากล้องผ่านหน้ากล้องจะเศร้าได้บ่เนี่ย เอาใส่แล้วลูกเพิ่นเนี่ย
แล่นเล่น
เอาเพิ่นมีลูกอยู่บ่เนี่ย
แม่นค่ะลูกเพิ่นตัวผู้
ตัวแรกบ่ ตัวแรก โอ้ตัวที่สอง
เดลูกเพิ่น
แดงๆนะบ่
แดงๆดำๆ
ตัวผู้เนาะ
ค่ะตัวผู้
โอ้ลูกตัวที่สองได้ลูกมาสองตัวตัวพุ่นคือลูกเพิ่นพุ่น ยังสิไปเบิ่งลูกเพิ่นเนาะแม่ลูกสองนะครับเป็นแบงกัด
ลูกเพิ่นผสมบามันไป
สูง โอ้บามันเนาะ
บามันผสมกัด
แบงกัดบามันเดี๋ยวยังนำเบิ่งในพูดไปล่ะ สูงเท่าไหร่ล่ะครับ คุณหมอ
100 ประมาณ103นี่
130บวกบ่แข้งขาดีหมดเนาะ
แม่นค่ะ
ดีหมดเอาตำนี้ว่ามีเง่า แม่กับลูกเนาะ แม่กับลูกนะครับเป็นแบงกัด นี่แม่เพิ่น แม่นะครับ โอ้ แม่บัดนี้เดี๋ยวพ่อไปเบิ่งลูกเพิ่นครับบัดนี้ ลูกเพิ่นพี่ นี่ครับลูกเพิ่นได้พอตัวที่สอง เพิ่นมาอยู่พี่ผมน้ำไทยเบิ่งนี่ตัว เป็นแบงกัดผสมมันนะครับแม่แบงกัดลูกเป็นมัน เป็นบามันออกมาจังซี่เลยครับเป็นตัวผู้ ออกจังซี่เลยครับนี่เอานี่ลูกเพิ่น ไปหาแม่ดู มาอย่างอยู่นี่ไปหาแม่ผุนโอ้ยไป ไปไปไป นี่นะครับนี่ลูกคนมาแล้วครับนี่ลูกคนเด้อ